สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะนามานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Isuzu นะคะ Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว L ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา รถสวยนะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ ไฟไม่เหลืองนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้แถมแม็กให้ใหม่เลยนะคะ เป็นยางปีใหม่ด้วยนะจ๊ะ เป็นสเปคแคปนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว แอล Ddi นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ แต่งด้วยสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เข้ากันสุดๆเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ มี แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หกเกียร์สปีดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ รับประกันเลยรถไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ สำหรับ Isuzu Space Cab นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะคะ Ddi ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถ ศูนย์ บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ ประกันภัยค่าโอนค่าจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะเราแถมฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้า สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อที่เบอร์นาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ